ดร.บอลลี่ชี้นี่ถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาสงสัยเราจะต้องเอาเรือประมงเนี่ยออกไปรับแรงงานกลับบ้านถ้าตามแนวความคิดของพวกน้องๆด้อมส้มเนี่ยยุทโธปกรณ์อะไรก็ไม่ต้องซื้อยุทโธปกรณ์อะไรก็ไม่ต้องหาสงสัยเนี่ยจะต้องใช้เรือหาปลาในการออกไปรับแรงงานกลับมา ดร.บอลลี่ยังได้เสริมอีกนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์แบบใดไม่ว่าจะเป็นของกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือไม่ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์ด้านใดล้วนแล้วแต่เป็นหลักประกันเครื่องมือประกันของประเทศชาติทั้งสิ้นดร.มัลลิกาแซวแรงสงสัยจะต้องใช้เรือหาปลาไปรับแรงงานวันนี้นะครับล่าสุดเลย 10 ตุลาคมครับอิสราเอลประกาศปิดล้อมเขตฉนวนกาซาอย่างเต็มรูปแบบตัดน้ำตัดไฟตัดการส่งเสบียงและสิ่งของจำเป็นทั้งหมดสวนทางกับกลุ่มฮามาสก็ออกมาขู่หากอิสราเอลเนี่ยยังเปิดฉากถล่มเขตกาซาโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าครับโดยตลอดคืนที่ผ่านมานะครับอิสราเอลเนี่ยยังเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทำลายเป้าหมายในเขตกาซากระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์เนี่ยรายงานว่ากาซาเนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 690 คนในจำนวนนี้นะครับเป็นเด็กกว่า 140 คนผู้หญิง 105 คนในขณะที่อิสราเอลนะครับมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 900 คนครับทั้งนี้นะครับจากกรณีข้างต้นเนี่ยทำให้หลายคนนะครับกลับมามองย้อนกลับมาที่ประเทศไทยว่าหากเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเช่นนี้ขึ้นเนี่ยเราจะทำกันอย่างไรจะอยู่กันอย่างไรนะครับท่ามกลางปัญหาความขัดแย้งนี้แต่ถือว่าประเทศไทยนะครับยังโชคดีมากนักที่ยังไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงเช่นนี้เกิดขึ้นครับด้านดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขนะครับก็ได้ออกมาไลฟ์พูดถึงเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยเช่นกันครับโดยเธอเนี่ยกล่าวเอาไว้ว่าใครก็ตามแต่ที่บอกว่าเฮ้ยทำไมสมัยนี้เขาไม่รบกันแล้วคุณดูอิสราเอลดูอิสราเอลกับปาเลสไตน์เป็นตัวอย่างเดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันแล้วนั่นไงตัวอย่างเลยนะคะอันที่1อันที่2เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆคือเรือดำน้ำอะไรรบเนี่ยเขาใช้เรือประมงพยายามมากเลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดขึ้นนะคะคนอื่นเนี่ยเขาใช้จรวดเลยนะขนาดกลุ่มกบฏฮามาสเนี่ยยังไม่ได้ถูกรับรองว่าเป็นประเทศนะแต่เขายังมียุทโธปกรณ์เนี่ยเยอะแยะไปหมดมีจรวดและก็ผลิตจรวดด้วยยิงจรวดทีนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5,000 ลูกแล้วประเทศเราเนี่ยมัวแต่จะเอาเรือประมงออกไปรบอยู่เนี่ยโอ้โหมันไม่ไหวนะจ๊ะน้องไม่ไหวเอานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกไงว่าไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำไม่ว่าจะเป็นจรวดมิสไซล์ไม่ว่าเป็นจรวดอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์ใดๆไม่ว่าจะเป็นของกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือไม่ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์ด้านใดล้วนแล้วแต่เป็นหลักประกันเครื่องมือประกันของประเทศชาติทั้งสิ้นนะคะมันเป็นเครื่องมือประกันของชาติทั้งสิ้นค่ะนอกจากนี้นะครับเธอยังได้มีการย้อนถามถึงชาวด้อมส้มด้วยนะครับว่า นี่ถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีชื่อพิธาวันนี้เนี่ยสงสัยเราจะต้องเอาเรือประมงเนี่ยออกไปรับแรงงานกลับบ้านไม่รู้เมื่อไหร่จะไปถึง3เดือนเนี่ยจะถึงหรือยังโบอิ้งเนี่ยไม่ต้องเอาออกแล้ว430เอยนะแล้วก็เครื่องบินรบเครื่องบินกองทัพอากาศทำไม่มีแล้วถ้าตามแนวความคิดของพวกน้องๆด้อมส้มเนี่ยยุทโธปกรณ์อะไรก็ไม่ต้องซื้อยุทโธปกรณ์อะไรก็ไม่ต้องหาก็สงสัยจะต้องใช้เรือหาปลาเนี่ยออกไปรับแรงงานทั้งหมด 30,000 คนไม่รู้นะครับว่าจะต้องใช้กี่ลำแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า3เดือนเนี่ยจะไปล่องจุ้นจะไปถึงหรือยังฉันก็ปวดหัวนะที่จะบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ได้จังหวะแล้วก็ขอบอกน้องๆไว้เลยแล้วกันนะว่าวิธีคิดในการที่จะมาเป็นผู้นำประเทศเนี่ยอะไรต่างๆที่คิดไม่ถึงเนี่ยก็ช่วยคิดกันซะบ้างอะไรต่างๆที่คิดไม่ลึกซึ้งก็ช่วยคิดกันซะตั้งแต่ตอนนี้อะไรต่างๆเนี่ยที่คิดน้อยไปก็หัดคิดนอกกรอบเพื่อ2ปีข้างหน้า3ปีข้างหน้าจับพลัดจับผลูได้มาเป็นผู้นำประเทศจะได้มาเป็นรัฐบาลจริงๆเนี่ยฉันจะได้ไม่เหนื่อยอย่างไรก็ตามนะครับทางนี้ทางสำนักข่าว The Truth เนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากการโจมตีทางอากาศในประเทศอิสราเอลและขอแสดงความห่วงใยไปยังพี่น้องชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยครับ